เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ รักษาการปศุสัตว์อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง เจ้าของฟาร์มมอมอใช้เวลาว่างจากงานราชการเลี้ยงวัววากิวแบบธรรมชาติส่งขายกิโลกรัมละ 350 ถึง 2,800 บาท นายสัตวแพทย์อภิชาติ ศัพท์สิริไพบูลย์หรือหมออุ รักษาการปศุสัตว์อำเภอสิเกาเจ้าของฟาร์มมอมอตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่1ตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเปิดเผยว่าฟาร์มดังกล่าวเป็นฟาร์มเปิดเลี้ยงวัววากิวแบบธรรมชาติ มีแปลงหญ้าขนาดใหญ่ให้วัวได้เล็มกินหญ้าตามธรรมชาติ เปิดเพลงให้ฟังให้วัวอารมณ์ดีบนพื้นที่ 63 ไร่ โดยจะเลี้ยงแบบออร์แกนิก 100% ถ้าเป็นวัวขุนเราจะใช้ยาหมักกับสูตรอาหารในโปรแกรมที่คำนวณไว้หรือเรียกว่า TMR ส่วนแม่พันธุ์จะพิเศษตรงที่จะปล่อยในถุงหญ้าให้ได้ออกกำลังกายออกไปเดินเล่นเขี่ยวหญ้าตามธรรมชาติที่ปลูกเองรวมทั้งเปิดเพลงให้วัวในฟาร์มฟังในช่วงเวลาเช้าบ่ายส่วนสายพันธุ์ที่เลี้ยงวัวขุนจะเป็นลูกผสมวากิวแม่พันธุ์ซาโลเล่และแม่พันธุ์แองกัสปรับปรุงให้ได้เป็นแองกัสและค่อยใช้วากิวในการผสมเข้าไปลูกยานมเมื่ออายุประมาณ14เดือนหรือน้ำหนักประมาณ300กิโลกรัมขึ้นไปถึงจะเริ่มเข้าโปรแกรมขุนหนึ่งเลี้ยงไปจนถึงเขาอายุประมาณ28เดือนก็จะส่งเข้าโรงงานหลังจากนั้นโรงงานก็จะตัดแต่งออกมาเป็นชิ้นส่วนสำหรับในจังหวัดตรังลูกค้าส่วนใหญ่จะนิยมซื้อเป็นชิ้นเนื้อชิ้นส่วนที่ทำเป็นแพ็คกิ้งเพื่อนำไปประกอบอาหารได้เลยโดยทางฟาร์มได้ส่งแปรรูปและนำมาจำหน่ายให้กับทางร้านอาหารโดยตรงโดยจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ350ถึง 2,800 บาทขึ้นอยู่กับคุณภาพสำหรับเนื้อที่ได้รับความนิยมของคนไทยในปัจจุบันจะเป็นเนื้อริมอาย สันในสันไหลและพวกร่องซี่โครงหากสนใจซื้อเนื้อวากิวสามารถติดต่อได้ทางมอมอวากิวฟาร์มหรือโทรศัพท์ 0811754747 วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน